โครงการต่อไปของรัฐบาลกันต่อเลยนะคะ กับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ใครที่อยากจะเข้าร่วมโครงการฟังข่าวนี้พร้อมกันค่ะ ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวว่ากระทรวงการคลังนะคะ ได้ปิดรับสมัครการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดบริการมาตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ มีประชาชนเนี่ยเข้าร่วมโครงการกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน สองแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายเลย โดยผู้ที่มาลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านขั้นตอนในการตรวจสอบสถานะ พบว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ไม่ต้องดำเนินการต่อใดๆ ขอให้รอการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคมของปี หกหก การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติที่เข้าเงื่อนไข จะทำให้การใช้งบประมาณในการช่วยเหลือเนี่ยดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด และก็ตรงถึงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดค่ะ
ใช่แล้วครับ ส่วนผู้ที่สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ที่ที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตนะครับ หากพบข้อมูลไม่ถูกต้องต้องรีบติดต่อขอแก้ไขข้อมูลครับที่หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ตนเองเนี่ยไปยื่นเอกสารเท่านั้น ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ครับ ซึ่งต้องดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้น ย้ำว่าจำนวนการลงทะเบียนหรือผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ใช่จำนวนคนจนในประเทศไทยนะครับ แต่เป็นกลุ่มที่รัฐบาลเนี่ยต้องการเข้าไปช่วยดูแลลดความเหลื่อมล้ำ พัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบางให้ดีมากยิ่งขึ้น เป็นหนึ่งในนโยบายของการแก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำที่เป็นวาระสำคัญของชาตินั่นเองครับ
คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์นะคะ
อืม
สิ้นสุดการดำเนินการนะคะ ในการตรวจสอบในครั้งนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ใช่แล้ว